ก็จะมาถึงอยู่ที่จุดคัดกรองนะคะนี่พี่แอฟนะคะสวัสดีค่ะเขาเป็นดาว
สวัสดีครับผมชื่อแอมนะ
TikTok นะคะ
น้ำเอาไป ก่อนขึ้นเราขออนุญาตเจ้าป่าเจ้าเขา
ใจค่ะทุกคน
ถ้าเราจะจับภาพ ร่างทรงหลายๆ ตรงนี้ผม
สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aericfamily นะคะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาตี 4นะคะ เราก็ตื่นตั้งแต่นู่นแหละนะคะตี 3:30นะคะเพื่อที่จะไปที่ถ้ำนาคาจังหวัดบึงกาฬนะคะผู้ไม่มีแอริกแน่นอนนะคะเพราะว่าเราได้ประเมินดูนะคะแต่ว่าอันนี้มันคงไม่เหมาะสำหรับเด็กเท่าไหร่นะคะเราก็เลยตื่นเช้าดีกว่านะคะ เพื่อที่จะได้ไปเดินในช่วงเช้าๆประมาณ8 โมงบรรยากาศก็จะได้ดีหน่อยนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะเราไปเจอกันที่ ถ้ำนาคาเลยดีกว่านะคะ ตอนนี้ขอนอนก่อนแล้วกันนะเพราะว่าไม่ได้ขับรถเองนะคะตอนนี้นะคะทุกคนนะคะ เราก็กำลังจะพาไปขึ้น บนถ้ำกันนะคะ ก็จะมาถึงอยู่ที่จุดคัดกรองนะคะนี่
ลืมบอกไปนะคะ ก่อนจะมาต้องจองตั๋วล่วงหน้าที่แอป QQ นะคะ กรอกรายละเอียดให้ครบ ไม่มีชื่อไม่ได้ขึ้นนะจ๊ะ และถ้าใครมาจากกรุงเทพนะคะ ถ้าไม่อยากนั่งรถ แนะนำให้บินมาลงที่สกลนครหรือว่านครพนมนะคะ แล้วก็เช่ารถนั่งต่อมาอีกประมาณไม่เกิน 2 ชั่วโมงค่ะ ถ้าไม่อยากตื่นเช้าหาที่พักแถวบึงโขงหลงได้เลยนะคะ มีที่พักใหม่ๆเยอะมากเลยนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะออกเดินทางขึ้นไปกันแล้วนะคะ ทุกคน ถ้าจะมานะคะฉีดวัคซีนให้เรียบร้อยมีใบรับรองถ้าไม่ใช่จังหวัดสีเขียวหรือว่าสีส้มนะคะ ถ้าเป็นพื้นที่สีแดงเนี่ย ยากเลย นี่เราจะทำการเลือกไกด์นะคะ ถูกใจคนไหนก็จิ้มมาเลย
ตามคิวค่ะตามคิว
ไปทางนี้นะคะ นี่เราได้ไกด์แล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเลยนะคะโดยไกด์ของเราชื่อพี่แอฟนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อแอมนะครับ
ไกด์ของเราเนี่ยค่ะเขาเป็นดาว TikTok นะคะทุกคนสังเกตจากกระเป๋าได้
ซื้อเอามาครับ
เอาซื้อมา
เฟซก็ส่งไม่เป็นไลน์ก็ส่งไม่เป็นครับ น้ำเอาไปเท่าไหร่นะ
6 ขวดค่ะ
คนละสอง
8
แปดเพราะเราเอามาเอง
ครับโอเค
พอใช่ไหมคะ
สอง
เพราะว่าไกด์จะไม่แบ่งนะคะ ต้องถือเอง คนมาขอไกด์ดื่มไม่ได้
เราขออนุญาตเจ้าป่าเจ้าเขานะครับ
ตัวอยู่ไหนนะ อ๋อนั่นหัวนี่ ถ้ำนาคา 1,200 เมตร Let's go ก็จะมีเชือกให้เราจับนะคะทุกคน เพราะว่าทางก็จะค่อนข้างชัน นี่คือจุดเริ่มต้นของเส้นทางนะคะทุกคน
เข้าไป
สมัยก่อนต้องปีนนะ
แต่ก่อนปีลำบาก
เดินขึ้นบันได ไปเลยก็ได้มั้ยคุณไหวไหม
พักดีกว่าเชื่อไกด์ อันนี้นะคะ หายใจแป๊บค่ะทุกคน เราเริ่มเห็นวิวแล้วนะคะ แล้วเราก็เริ่มขึ้นมาสูงแล้ว
เออได้ยานแล้ว
แล้วให้ดูความบันไดค่ะทุกคน
ความชัน
ความชันของบันได
ไหนครับทางเก่า
เนี่ยทางเก่าค่ะ
บันไดตัวนี้ตัวหนึ่งตัวนั้นตัวหนึ่ง
โอ้ยโหด
มหาโหด
โอ้มีพัดด้วย
เช่าหรือเปล่าคะ
บอกครับให้ยืม กันลืมกับว่างไว้โย
ข้างล่าง
น้ำหยัง
โอ้โห
ว่า
เย็นมากเลยค่ะ บริการดีนะคะ ไกด์แอป
ต้องถนอมร่างกายไว้ตอนลงน้ำนะครับเพื่อเอาไปสุดเลย จะ80%ตอนมาไว้ลืมย่างเหนียวนะครับไปตลอดเลย
ได้ไหม
เวลาลงเราก็ลงตรงนี้แหละ
ครับ
เป็นโปรเซียนหายแล้ว
โอ้ยเห็นบ่ที่ลืมซื้อจะโดนไม่เสีย
ใครมียาดม
นี่เราอยู่หมวดที่2นะครับ ทางก็จะเป็นประมาณนี้หมวดที่2มีทั้งหมด3หมวดหมวดแรกเราผ่านมาแล้วหมวดบันได อันนี้หมวดที่2เป็นทางลาดนะครับ ประมาณนี้ ผมไปเลย
ได้แบบหนึ่งก่อน
โอ้
ไปต่อกันเลย
ไป
อ๋อ
คนลำบาก ครับจุดนี้คือเสียงที่ศาลครับ
คนคะตอนนี้เรามาบังเอิญมาเจอพรานบุญคนดังใน YouTube นะคะก็จะอยู่ข้างหน้าแล้วนะคะ ไกด์แอปก็จะบอกว่า พรานบุญนี่เป็นคนที่สุดยอดมากพูดตั้งแต่ข้างบน ข้างล่างจนถึงข้างบนข้างบนไปถึงข้างล่างนะคะ
นะแต่ก่อนบ้านก็อยู่ตรงนี้เองบ้านทางเข้าเนี่ยรู้ทุกซอกทุกหรือของภูลังกานะครับ
อืม
เดี๋ยวไปฟังพรานบุญพูดอีก ถ้าไม่เบื่อก่อนนะครับ
ยัง
ห้วยหำหด ห้วยหำหดนี่แต่ก่อนบ้านผมเป็นห้วยน้ำเย็นนะครับมันเย็นไหลคนเขาก็ต้องไปอาบน้ำมันก็เลยหดเลย ครับ บึงโขงหลงตอนพวกหน้าไปพักกับพักอยู่โรงแรมติดบึงบ่
หาดสมบูรณ์
หาดคำสมบูรณ์จะอยู่ด้านนึงเดี๋ยวขึ้นไปพุ่นสิเห็น
รถแม่มาเห็นวัดนี้
ครับแมน
นี่ครับหมู่บ้านคำสมบูรณ์ครับ
อ่า
เราเห็นมุม
ครับเห็นเป็น
อันนี้จะเป็นห้วยหำหดนะทุกคน
อยู่ไหนครับ
แต่ก่อนจะเรียกห้วยหำหดครับ
ทุกวันนี้เป็นห้วยน้ำเย็น
ขับรถมา
วิวคือแบบ Amazing Thailand มากเลยค่ะทุกคน คือมองเห็นบึงโขงหลงอยู่ข้างหน้าตรงนู้นนะคะ ทัศนียภาพคือดีมาก อันนี้คือจุดชมวิวจุดที่หนึ่งนะคะ
หามุมมองหันกล้องไม่ได้หลาย ของเพิ่นครับ
อืม
อันนี้ก็คืออีกส่วนหนึ่งของเพิ่นที่เป็นลายเจ็ดอีกส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าเราจะจับภาพ ด้านนี้นะครับ จับภาพด้านนี้ไปด้านนี้ ให้จับประมาณนี้ครับความสูงของภาพจับประมาณนี้ ลงมาข้างล่างครับเขาสิเห็นลายเกล็ดที่สวยงามมากครับ
อันนี้ก็เป็นเสียงใช่ไหม
ครับ นี่ก็เศียรเหมือนกัน แต่เราไม่รู้ว่าเป็นเศียร ส่วนไหน ของ รุ่นไหนครับ แต่ว่าตรงนี้ ผมลองพูดกับ ร่างทรงหลายๆองค์ที่เขา มา ลองนั่งทางในดู แล้วก็เขาลองสื่อสัมผัสดู เขาบอกว่านี่เป็นเศียรใหญ่ของท่าน แล้วก็เป็นถึง เหมือนพ่อเหมือนแม่ครับ
อืม
แล้วก็ภูลังกาเราทั้งลูกก็คือลำตัวของท่าน เราจะเห็นองค์ท่านเป็นเหมือนเศียรจริงๆ ถ้าเราจับภาพออกมา
อืม
ดีๆ เราจะเห็นเหมือนลักษณะเหมือนมีดวงตามีอะไรทุกอย่างครบหมด แล้วก็ คือตรงนี้ก็คือใต้คางของท่าน ครับ
อืม
ที่พระอาจารย์หลายๆองค์มานั่งวิปัสสนา แล้วก็เขาเคยมาถามผมว่าถ้ำนาคาถ้ำพญานาคอยู่ที่ไหนโยม ผมบอกว่าผมไม่รู้ครับ ผมไม่รู้เป็นใช่ไง มันเห็นเรื่อยเหลือก็รุ่นลูกกำลังขึ้นมาใหม่ ครับโอเคละ โอเคนะครับนะ เดี๋ยวผมขอตัวนะครับ
แล้วก็กำลังจะลงกันแล้วนะคะทุกคน หน้าแดงก่ำแล้วไม่อยากให้เห็น เรามาช่วงหน้าฝนนะคะเราก็จะเห็นดอกไม้ป่า เยอะมาก แล้วก็ใบไม้เขียวขจีนะคะ ให้ความร่มรื่นแล้วก็ความรู้สึกรีแลกซ์ระหว่างเดินทาง ทำให้ไม่ค่อยเหนื่อย ดอกไม้หล่นลงมาเหรอยังไง เห็ด ไปข้างในเหรอ
2 ชั่วโมงก็เป็นบ่าย 4เหลือนั่งพัก
ยังไหวค่ะ
C แล้วครับ C
ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว
ICU แล้วครับ
ใกล้เอแล้ว เจอเต่าแล้ว
เต่าแล้วนี่ไงเต่าแล้ว เห็นเต่าแล้วมีแรงเลย ไปว่า
ต้องสร้างให้รอดหัวเต่า
ถึงหัวเต่าแล้ว
ขอขมาเจ้าที่เจ้าทางเนาะหาเที่ยวห้องเฮ็ดหยังผิดพลาดไปเนาะ
สำหรับทริปนี้นะคะทุกคนก็จบลงไปแล้วนะคะ การเดินทางที่ เหมือนเส้นทางเนี่ยนะคะจะไม่ไกล 2 กิโลนะคะ แต่ว่า ทางเดินก็โหดอยู่นะคะ ก็ต้องฟิตร่างกายมาด้วยนะคะ แต่ว่าพอไปถึงมันไม่รู้สึกเหนื่อยเลย ลงมาก็ยังไม่รู้สึกเหนื่อย ถ้ามาตามศรัทธาเนาะก็ไม่เหนื่อยนะคะ อันนี้ เชื่อเลยนะคะสำหรับใครที่อยากมาก็อย่าลืมนะคะทำตามขั้นตอนเดี๋ยวของเขาก็จะมีอยู่ว่าต้องฉีดวัคซีนมานะ ถ้าไม่ได้ฉีดมาก็มาจากจังหวัดไหนมีใบรับรองอะไรไหมแต่ตอนนี้เขาเคร่งมากคือว่าต้องฉีดวัคซีนทุกคนถึงจะเข้าไปข้างในได้นะคะ เพื่อความปลอดภัยของคนในพื้นที่แล้วก็ทุกๆคนที่มาเดินในถ้ำนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะคะ แล้วมาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย